ผักสีขาวมีประโยชน์อย่างไร JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย คิดถึงผักสีขาวค่ะ ลองคิดถึงอะไรเร็วๆ ก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมเนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่าอาลิซินเนาะ ตัวนี้สามารถที่จะ ลดไขมัน ลดความดัน แล้วก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดแดงแข็งจำได้ไหมคะว่าหลอดเลือดของเรามันมีกระบวนการอักเสบทุกวัน แล้วมันก็จะเกาะเป็นตะกรันอยู่ขอบขอบหลอดเลือดแบบนี้ค่ะ ซึ่งกระเทียมอะค่ะตัวอาลิซินในกระเทียมเนี่ยมีวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไขมันเรื่องความดัน แล้วก็เรื่องหลอดเลือดแดงแข็งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยก็คือเป็นสารที่มีอยู่ในกระเทียมอยู่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็แต่ว่าต่อให้จะชัดเจนอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าลืม back to basic ก็คือกินผักผลไม้ให้ได้วิตามินกับแร่ธาตุเป็นอย่างแรก และสารพฤกษเคมีเนี่ยเป็นตัวเสริมตัวเติมเข้าไปเพราะฉะนั้นเรากลับไปที่วิตามินกับเกลือแร่ให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ตัวต่อมา ก็คือจะเป็นสารที่ชื่อว่า quercetin ตัวนี้จะมีอยู่ใน องุ่นจะมีอยู่ใน ตัวเขาเรียกว่าเป็นแอปเปิลแล้วก็หัวหอมแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดเนี้ยก็เป็นผักสีขาวที่มีสารตัว quercetin ตัวนี้นะคะ แล้วตัวเนี้ยสามารถช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความดัน แล้วก็ภูมิคุ้มกัน แล้วก็จำได้ไหมคะ ที่เราคุยกันเรื่องปอดเมื่อคลิปก่อนหน้าก็จะมีสารตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ เขาจะช่วยเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับ ตัวปอดทำให้เรื่องเกี่ยวกับมีวิจัยในคนที่เขาไปรับพวก PM 2.5 มาจะทำให้เหมือนกับภูมิคุ้มกันหรือว่าการแพ้เนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นสารที่อยู่ในพวกแอปเปิลหัวหอมแล้วก็องุ่นนะคะ อันต่อมาก็คือ plant stanol นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีอยู่ในพวกข้าวโพดแล้วก็ข้าวสาลีแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติมันก็ค่อนข้างพิเศษมากๆเลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะลดตัว LDL หรือว่าไขมันตัวร้ายได้เลยนะคะ อันเนี้ยก็คือคุณประโยชน์สำหรับตัวผักสีขาว ซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคะ แต่อันนี้คือสารพฤกษเคมีแยกกันกับวิตามินแล้วก็เกลือแร่นะคะ วิตามินกับเกลือแร่ผักทุกอย่างได้อยู่แล้ว แต่บางตัวมันจะมีสารสำคัญที่มันพิเศษขึ้นมาที่เขาเรียกกันว่าสารพฤกษเคมีค่ะ ก็ถ้าอยากดูแลตัวเองครบสูตรกินอาหารผัก 5 สีให้ครบ ก็ไปไล่ย้อนดูนะคะว่าแต่ละสีมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาสาระดีๆแบบนี้มาให้อีกเรื่อยๆเลยค่ะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ